เฮ้ย
อืม
เฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจินนี่
สวัสดีชาลี
ฮันนัมเซฮันนัมเซ
จินนี่
Hi Oh my long time no see.
ฮันนัมเซ
จินนี่
Hi.
จินนี่ why one week you beautiful one week tell me
Hi ฉันก็รู้เหมือนกัน
No why only one week you beautiful
อ่ะ today my สวย
ทุกคนผมกำลังหาฟิลเตอร์ที่มัน
Today สวย you สวยเรา
สวย
today yesterday before yesterday you why you very สวย now you ไปทำอะไรมา
ใช่ใช่ฉันก็รู้เหมือนกัน잠깐만 잠깐만 잠깐만
กะละมัง อืม
음
เขาหมายถึงว่าเขาพูดว่าจะเข้ามาพี่
อืม แต่เนี่ยสวยขึ้นจริงนะเนี่ย
จินนี่
you สวยขึ้นจริงๆนะเนี่ย
you สวยขึ้นจริงๆนะ
เออ you สวยขึ้นจริงๆนะเนี่ย
อยู่สวยมากๆอยู่สวย
สวยมากๆอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่สวยมากๆเลยนี่
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ
ครับผมจะมานี่ก่อนครับ
เข้าใจใช่เข้าใจ more more สวยเข้าใจ
อืม
สวยจริงๆ
สวยจริงสวยจริง
จริงๆขอบคุณค่ะ
จริงมาก
สวย
I
ไม่แต่
want hip hop. I want เป็นค่ะ
แบบ
ๆได้เลยครับ
จีนี่ practice practice
อ่า
listen please.
อ่า listen
Listen okay.
<laughs> โอ้โห so สวยดี
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง
อืม
다시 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 <clears throat> Yo 잠깐만
เออ let's go
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปด
โอ้
แปด
ว้าว
จินนี่ stop
เจ็ด
เดี๋ยว you คุณดูออฟโชว์ step ดิ เอาแบบปลอดภัยน่ารักดิ จีบเขาเลย
ปลอดภัย
จีบให้เขาเขินไปเลย
น่ารัก
เขาชื่อจินนี่ จีบให้เขาเขินไปเลย
จินนี่ โอเค
ใช่
เดี๋ยวนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 7 8 9 8
ฮะ
พอแล้ว อาย
I want 찰리 랩.
โอเค จินนี่โอเค again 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 again
เขาบอกว่าอยากให้พี่โชว์ อ่ะพี่แน็ก
Okay, again, again.
ทำไมคุณสวยขึ้นแบบนี้
อ่า โอ้โอ้แม่จินนี่แม่จินนี่จ๋า
เมจินี่จ้า
คุณเป็นผู้หญิงคุณเลยต้องเรียกว่า คุณเลยต้องพูดว่าจินนี่ขา
จีนี่ค่ะ
จินนี่สวยมาก เดี๋ยวว่าสวยดี
ใช่
อืม
ถ้าคุณมีเลขก็รบกวนช่วยบอกหวยที เพราะว่าผมจะไปซื้อ
อืม
ใช่
เพื่อผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
เหมือนผมไม่เหมือนผมมาบนอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราไว้เข้าฝากด้วยกันตอนที่เรา
ใช่
เหมือนผมมาบนอะ
เจอคนที่เรา
ไอ้ออฟหยุดเลยไอ้ก้าวไอ้ก้าวไอ้ก้าวเอาหน้าปกติ
ดีกว่าทุกคน
พี่เก้า
แล้วโชว์ดิเราขอแบบ
หน้าปกติ
ขอสักบทหนึ่งแบบว่าจินนี่ต้องจินนี่ why you beautiful one week
Beautiful one week.
อืม
Because
เยีย
몰라 ไม่รู้ไม่บอกไม่รู้ไม่บอก
อืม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 
ไม่รู้ไม่บอก
เขาบอกว่าจินนี่เป็นคนสวยสเปคผมนี่แหละคือสาวหมวยเพราะว่าจินนี่มีผมตรงและสลวย
อืม อืม
สวย
แต่เราจะไม่ลงคำว่าหวย
คุณค่ะ
อืม
เพราะว่าจินนี่น่ารักที่สุดในโลกถ้าได้เป็นแฟนก็เหมือนผมมีโชค
อืม อืม
ความรักทั้งหมดมันรวมเป็นความโลภ
อืม
โอ้โห จินนี่ได้โปรดมาเป็นแฟนกับผมโอ้เย่ baby let's go
ว้าว
ผมขึ้นตั้งนานนะผมหาทางลงตั้งนานเมื่อกี้ผมหาทางลงอยู่
ไอออฟไอออฟ
잠깐 만 จริง
ออฟ
ครับ
บอกรักจินนี่ก่อนไปเดี๋ยวเราจะออกไปลุยต่อบอกรักจินนี่ก่อน
Love you จินนี่
อืมอืมอืม
แค่นี้เลย
ผมรักคุณ
รักคุณ
เนี่ยผมรักคุณ
ผมรักคุณ me too
ใช่เพราะ because you สวยมาก ดู
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ไอออฟ
ครับ
กูให้แสดงไม่ได้พูดความจริง
เอา
อ๋อ เราก็พูดความจริงแล้วจบแล้วทีนี้
จีบได้ไหม
จินนี่
โอเปอร์จีบได้ไหมจีบได้ไหม
จีบได้จีบได้ จีบได้ครับได้ครับพี่ยังว่างครับข้างๆยังไม่มีใคร
จีบได้ไหมจริงๆ
จีบได้จริงๆจริงๆ I love you เลยตอนนี้ now
อ้าวแล้วหาจองอ่ะ
ฮาจอง
29 เมษายน
ฮาจอง ฮาจองก็รักเหมือนกัน
뭐 라 고?
ผมรักทุกคน
แล้วตอนนี้รักใครมากกว่ากัน
ไปรับฉันที่สนามบิน
ผมรักทุกคน
ไปรับฉันที่สนามบิน
ถ้าได้ทุกคนมาเป็นแฟนมันคงดี
ไอออฟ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 
คือ
ออฟ
ครับ
29เมษายนไปรับฉันที่สนาม
29 เมษายนออฟไปรับจินนี่ด้วย
อ๋อได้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 ครับ
เออ
ยินดี welcome to Thailand
อื ม
come on come on now
โอเค
จินนี่ see you
See you นะคะ
See you.
see you ครับ bye bye.
บ๊ายบาย